สวัสดีครับ ผมผ่าน N2 แล้วครับ ก็จริงๆตั้งแต่วิดีโอที่แล้วผมตั้งใจจะไปสอบ N2 ตั้งแต่เมื่อ 2 ปีก่อนนะน่าจะประมาณปี 2022 แต่ว่าก็ยุ่งกับมหาลัยแล้วก็ลืมสมัครสอบตลอดเลยก็เลยไม่ได้สอบสักทีครับ แล้วก็ ล่าสุดจบเพิ่งจบแล้วก็เลยมีเวลาว่างก็เลยไปสอบ N2 มาครับ แล้วก็ผลที่ได้มาก็คือผ่านแล้วครับ ก็ผมจะขึ้นคะแนนต่างๆไว้ตรงนี้นะครับเผื่อว่ามีใครสนใจ จริงๆผมคิดว่าผมโชคดีแล้วที่เพิ่งมาสอบ N2 ตอนนี้ เพราะว่าถ้าเกิดสอบตั้งแต่ 2 ปีก่อนจริงๆผมน่าจะไม่ผ่านครับ แล้วก็เหตุผลที่ ทำให้รู้สึกมั่นใจตอนนี้มากกว่าเมื่อก่อนก็เป็นเพราะว่าช่วง 2 ปีที่ผ่านมาได้มีโอกาส immerse ในภาษาญี่ปุ่นมากขึ้นครับ ทั้ง การฟังการดูแล้วก็มีโอกาสได้พูดญี่ปุ่นมากขึ้น ซึ่งการพูดผมคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลย เพราะว่าผมได้มีโอกาสโต้ตอบกับชาวญี่ปุ่นในชีวิตจริงมากขึ้นทำให้สามารถคิดประโยคในหัวได้ดีขึ้น เชื่อมโยงคำต่างๆได้ดีขึ้น แล้วก็สามารถทำความเข้าใจสิ่งที่อีกฝั่งพูดมาได้ดีขึ้นครับ ก็เท่ากับว่าเหมือนกับว่าผมเตรียมสอบ N2 มา 2 ปีครับด้วยการ เอาตัวเองไปไว้ในภาษานั้นทั้งฟังทั้งอ่านแล้วก็พูด แล้วก็ที่ผมมาเตรียมสอบแบบจริงจังด้วยการแบบทำข้อสอบเก่า หรือมานั่งดูพวก grammar vocab อย่างนี้ จริงๆก็จะประมาณ 1-2 เดือนก่อนสอบครับ ก็ถ้าเกิดมีอะไรที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนก็น่าจะเป็นการที่ อย่าใช้เวลากับหนังสือติวมากเกินไป เพราะว่าการสอบวัดระดับภาษามันไม่เหมือนการสอบวิชาการที่ว่าติวแล้วก็จะได้เลย ผมคิดว่ามันเป็นความเข้าใจในภาษานั้นมากกว่า ยิ่งโดยเฉพาะ jlpt ที่ เป็นการสอบที่มีแค่การอ่านกับการฟังไม่ได้มีการพูดเลย ฉะนั้น ความเข้าใจในภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากว่าคุณสามารถฟังเข้าใจหรือเปล่า หรือว่าอ่านเข้าใจหรือเปล่า ก็เลยอยากให้ทุกคนใช้เวลากับการดูสื่อหรืออ่านบทความ ในภาษาญี่ปุ่นมากกว่า เพราะว่าอย่างผมปกติก็จะดูแอนิเมะ VTuber หรือมังงะ เป็นปกติ แต่ว่าพอมาสอบผมก็เปลี่ยนเนื้อหาที่ดูเป็นข่าว หรือว่าอะไรที่ดูมี วิชาการหรือคำศัพท์ที่สูงขึ้นมามากขึ้น เพื่อที่จะได้พัฒนาความสามารถตัวเองให้ พร้อมกับการสอบในระยะเวลานั้น และถึงแม้ว่า jlpt จะไม่มีการสอบพูด แต่ผมคิดว่าการที่ทุกคนฝึกพูดจะเป็นสิ่งที่สำคัญและช่วยกับการทำข้อสอบอย่างมาก เพราะว่าการฟังการอ่านคือการที่เรารับสารเข้ามาอย่างเดียว แต่ว่าถ้าเกิดเราได้ฝึกพูด มันจะเกิดการปะติดปะต่อคำประโยคขึ้นมาในหัว คือเราคิดขึ้นมาเองแล้วค่อยส่งออกไป ผมคิดว่ามันทำให้เราเห็นภาพของภาษานั้นมากขึ้น แล้วผมก็คิดว่าการที่เราพูดได้มันช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเราด้วย แล้วก็ความมั่นใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่จะไปสอบครับ ก็สิ่งที่ผมแนะนำได้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ก็อยากให้ทุกคนใช้เวลากับภาษานั้นเยอะๆในแต่ละวันครับ ผมว่าเป็นสิ่งที่ น่าจะทำได้ง่ายสุดแล้วก็เป็นประโยชน์ที่สุดแล้ว ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเรียนภาษาของตัวเองครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรก็ตามครับ ขอให้ ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ